เขาจะก้มแล้วเป่าผมเงี้ยนึกออกไหมเขาบอกว่าวันนั้นน่ะมีใครเดินเข้ามาในห้องออยไหมเพราะว่าเขาเป่าผมอยู่แล้วเขาเห็นเท้าอะเดินผ่านเงี้ย ไปเลยสักพักประตูมุ้งลวดอะเขย่าเงี้ย คือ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  แล้วก็ดึงกระแทกเข้ามาข้างในปังทางทางที่ลูกบิดอะล็อกแล้วก็ล็อกลงกลอนอย่างเงี้ยไปด้วยอะคือสิ่งที่เห็นที่เหลือซากไว้อะคือประตูอะแตกอย่างนี้เลย ประตูไม้อะ แตกครึ่งเนี่ย
สวัสดีค่ะ กลับมากับ Betty Story นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาเล่าเรื่องผีให้ฟัง <laughs> ผีเหรอหมอหมอวิวค่ะ
เหมือนหมาเลยเมื่อกี้ สวัสดีค่ะเล่าเลยไหม
พี่วิวมีมีเรื่องผี
ไม่คือจริงๆไม่เคยเจอก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องเนี้ยเป็นคนไม่ได้แบบว่ามีเซนส์อะไรแบบ
อืม
เจอเป็นประจำอะไรเงี้ยมันจะมีคนที่แบบมีเซนส์ไง
ใช่
แต่พี่จะไม่คนแบบนั้นแต่ว่าย้อนกลับไปเกือบยี่สิบปีได้ตอนสมัยเรียนปีหนึ่งเขาจะมีหอในจริงๆเราอ่ะจะต้องนอนที่หอข้างในแต่หอข้างในมันไม่มีแอร์พวกพี่ก็จะมาเช่าคอนโดในมหาลัยเพื่ออยู่รวมกันทีนี้เนี่ยห้องเนี่ยจะอยู่รวมกันห้าคนมันจะมีห้องนอนใหญ่กับห้องนอนเล็กห้องนอนใหญ่จะนอนกันสามคนห้องนอนเล็กจะนอนกันสองคนแต่ตอนที่เราขึ้นไปบนห้องตอนแรกอ่ะก็จะเห็นแล้วว่าห้องอ่ะมันมีเหมือนมีหูแดงๆอ่ะแปะอยู่ตรง
นี่คือครั้งแรกที่ไปที่ห้องนี้อย่างเงี้ยเหรอแปะอยู่ตรงประตูเหรอ
ใช่ แปะอยู่ตรงประตูข้างในเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็จะเป็นห้องนอนตรงนี้ห้องนอนตรงนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็จะมีผ้ายันสีแดงอ่ะแปะตรงนี้
กี่ห้อง
ตรงกลางอ่ะตรงกลางระหว่างประตูประตูนี้กับนี้ใช่ไหม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็จะมีเหมือนเป็นกระจกอ่ะกระจกเหลี่ยมๆอ่ะพี่เดาว่ามันคงแบบประตูมันชนกันเขาเลย
เอามาแปะไว
แปะไว้
้
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วไงต่อ
ตอนแรกก็ไม่เป็นไรนะอยู่กันยังสงบสุขสนุกสนานแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อออยหมอออย
อืมอือฮึ
หมอออยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยออกไป
สังสรรค์เหรอ
สังสรรค์อะไรเงี้ยจะแบบว่าขยันขยันคล่องๆหน่อยอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องอะไรเงี้ยก็จะมีเรื่องราวที่เล่าเช่นก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าเขาจะเป็นคนแบบเหมือนผมยาวพอเวลาสระผมเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบใช้ไดร์เป่าผมใช่ไหมเขาจะนั่งอยู่ที่พื้นแล้วก็เป็นพัดลมเขาจะก้มแล้วเป่าผมเงี้ยนึกออกไหมเขาบอกว่าวันนั้นน่ะมีใครเดินเข้ามาในห้องออยไหมเพราะว่าเขาเป่าผมอยู่แล้วเขาเห็นเท้าอะเดินผ่านเงี้ย
อ่า อ่า อือฮึ
ไปเลยแล้วทางที่เขาเดินผ่านเท้าเห็นเดินผ่านไปอ่ะมันไม่ใช่ประตูที่แบบจะเดินแล้วออกไปได้
อ่าฮะ
มันคือทางที่เดินไปแล้วเป็นหน้าต่าง คือหน้าต่างอ่ะไม่ได้เปิดแล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ไม่มีใครไม่มีใครอยู่ห้องเขาอยู่ห้องคนเดียวอะไรเงี้ยออยก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังก่อนแล้วแล้ว
ไม่มี ซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเท้านั้นคือเท้าของคนไหม
ใช่คือไม่ได้รู้สึกถึงความแบบไม่ใช่เป็นน้องเป็นแบบนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็คือ
ซีดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเท้ามนุษย์ปกติ
ใช่มี
เขาได้บอกไหมว่าเขาคิดว่าเป็นเท้าผู้หญิงหรือเท้าผู้ชาย
เขาบอกว่ามันไม่ได้สามารถ identify ได้แบบขนาดนั้นเพราะว่า
อืม
เหมือนก้มอยู่แบบไม่ได้โฟกัสว่าจะเห็นอะไรไงเนี่ย
อืม
เป่าผมแล้วก็ผ่านไปแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เดินผ่านไป อ่าเขามาเล่าให้เพื่อนฟัง
อ่าจะเป็นแบบนี้ มาเล่าให้เพื่อนฟังทุกคนก็เริ่มแบบหลอนๆแล้ว
อ่า
แล้วอันที่พี่เจออ่ะคือพี่อ่ะล้างหน้าอยู่ที่อ่างล้างหน้าแล้วก็พอล้างไปได้แป๊บหนึ่งยังไม่ทันล้างทั้งหมดอ่ะชักโครกแม่งกดเอง อย่างเงี้ย เฮียไม่มีคนแต่ชักโครก
เออ กด
กดพี่ก็วิ่งออกมาทั้งหน้าที่เป็นฟองอะแล้วหลังจากนั้นก็คือไม่มีใครปิดประตูอาบน้ำอีกเลย
กลัวผี
กลัวผีกันทั้งห้องห้าคน
แล้วคิดว่าการที่เราไม่ปิดประตูนั้นช่วยได้ไหม
<laughs> ช่วยไม่ได้แต่ว่าถ้ามีอะไรก็จะได้แบบ
เรียกเพื่อนอ่าโอเค
เอออะไรอย่างเงี้ย แต่ความพีคเนี่ยมันไม่ใช่แบบเรื่องที่ได้เจอกันทีละคนทีละคนความพีคมันคือพี่กับเพื่อนที่ชื่อออยกับคุณหมอเดียเนี่ยอยู่ด้วยกันพร้อมกันสามคน
อือฮึ อือฮึ
จำได้เลยว่าเพื่อนอีกสองคนเนี่ยกลับบ้านเป็นวันหยุด
อืม
ทีนี้เนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะเดินขึ้นลิฟต์คอนโดแล้วพี่ก็พูดขึ้นมาว่าคือมีพี่กับออยอะที่เจออะไรแปลกๆแต่คนชื่อหมอเดียเนี่ยไม่เคยเจออะไรเลยพี่เลยว่าเนี่ยวันนี้เดียมาอยู่กับวิวกับออยอะ
อืม อือฮึ ยังไม่เคย จะเจออะไรไหมอ่า
จะจะเจออะไรไหม พูดก่อนขึ้นคอนโดแล้วทัก
ทัก ทักซะหน่อยเอ
ทักซะหน่อยพอเดินขึ้นมาเนี่ยอยากให้นึกภาพแบบเป็นห้องนั่งเล่นอย่างนี้สมมติตรงนี้เป็นบริเวณห้องนั่งเล่นใช่ไหมตรงนี้จะเป็นทีวีแล้วก็มีชั้นวางทีวีแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับทีวีเนี่ยจะเป็นทางที่จะออกไประเบียงซึ่งประตูที่จะออกไประเบียงเนี่ยมันจะมีมุ้งลวดปิดก่อนชั้นหนึ่งแล้วก็ประตูเนี่ยจะเป็นประตูที่เป็นลูกบิด
อ อือฮึ อือฮึ
กับมีกลอนซึ่งเราล็อืกทั้งกลอนทั้งลูกบิดไปแล้วก็
อ ม ชั้นอะไรอยู่ชั้นอะไร
จำไม่ได้อะยี่สิบปีแล้วน่าจะชั้นเจ็ดนะถ้าจำถ้าจำ
ชั้นเจ็ดแล้วข้างนอกเป็นระเบียงไหมสามารถเอาไปยืนได้ไหม
ยืนได้ยืนได้ยืนได้แต่ว่ามันไม่สามารถปีนได้นะหมายถึงว่าชั้นมันสูงมากพยายามมองแล้วว่ามันมีคนขึ้นมาได้ไหมมันไม่มีทางอะ
อ๋อโอเค อ่าเข้าใจ โอเคเกิดอะไรขึ้น
พอกินข้าวเสร็จน่าจะสักสามทุ่มที่กลับมาคอนโดกันแล้วก็นั่งคนละมุมเลยบางคนอ่านหนังสือบางคนดูทีวีพี่ก็นั่งดูทีวีไม่มีฝนตกเลยนะไม่มีลมพัดเลยสักพักประตูมุ้งลวดอะเขย่าเงี้ย คือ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  แล้วก็ดึงกระแทกเข้ามาข้างในปังภาพสามคนวิวออยเดียจับมือกันสามคนแล้วหลังติดชั้นวางทีวีแล้วก็
กำแพงอ่า
<laughs> ของมันสาม <laughs> คือแบบข้างอ่ะแบบมันมันคืออะไรวะแบบไม่พอไม่หยุด
อ่า อ่า ไม่หยุด
ใช่ขยับ
ตอนตอนนั้นตอนนั้นก็คือได้ยินเสียงแต่ยังไม่เห็นภาพอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ยินเสียงเลยว่ามุ้งลวดมันเขย่าอย่างเงี้ยเหมือนมีคนเขย่าอ่ะ
อ่า เขย่า
คือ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 แล้วดึงกระแทกเข้ามาข้างในสามคนก็คือมารวมกองกันอยู่ตรงชั้นวางทีวีอย่างงี้แล้วก็จับมือกันอย่างงี้แล้วก็
อ่า อ่า
อย่างงี้
แล้วก็มองไปที่ประตู
แล้วก็แล้วมองไปที่ประตูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไง
อ่า
แล้วลูกบิดประตูเคยเห็นในหนังผีไหมลูกบิดประตูเป็นอย่างเงี้ย คือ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 เงี้ยแล้วหมุนอย่างเงี้ยปุ๊บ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 แล้วดึงกระแทกไปข้างนอก
ดึงไปข้างนอก
ดึงออกไปข้างนอกแล้วก็แทกกับผนังข้างนอกอ่ะปัง ทางทางที่ลูกบิดอ่ะล็อกแล้วก็ล็อกลงกลอนอย่างเงี้ยไปด้วยอ่ะแล้วคือสามคนอ่ะไม่มีใครลุกได้เลยหลังจากเหตุการณ์สงบพอประตูกระแทกดึงปึ้งออกไปข้างนอกคนแบบ มันคืออะไรวะเนี่ย
อ่า
เออแล้วมันแบบเจอพร้อมกันสามคนไงคือ
ไม่มีลมไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มีลมไม่มีฝนไม่มีลมทำไงอะประตูเป็นอย่างเงี้ย สิ่งที่พอเราตั้งสติได้อะก็คือมันจะไอตรงชั้นวางทีวีอะมันจะมีโทรศัพท์ภายในคอนโดวางอยู่คือคอนโดเนี่ยมันจะมี
อืม
A B C
อือฮึ
เราอะอยู่ห้องนึงแล้วก็จะมีเพื่อนแบบผู้ชายที่แบบเป็นกลุ่มลีดอะไรเงี้ยจะอยู่อีกคอนโดนึงเราก็โทรกดเบอร์ภายในเพราะว่าตอนนั้นลุกไปเอาอะไรไม่ได้แล้วอะช็อกกดเลยอะมึงมาช่วยกูหน่อยแล้วผู้ชายก็วิ่งมากันหมดเลยแล้วทุกคนก็วิ่งไปดูว่าแบบมีใครไหมมีอะไรไหมคือสิ่งที่เห็นที่เหลือซากไว้อะก็คือประตูอะแตกนี้เลย
อืม เออ อ่า
ประตูไม้อะ แตกครึ่งเนี่ยแล้วก็ไอ้ตรงที่เราลงกรไว้อะ
อ่า
มันถูกดึงลากออกไปใช่ป่ะล็อกไม่ได้แล้วเพราะว่ามันดึงออกไปแล้วไม้อะเนื้อไม้มันโดนกินอะ
เชี่ย
คือมันไม่ได้แบบมาในรูปแบบเห็นคนแต่มันแบบเป็นพลังงานที่แบบมันอธิบายไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์อะ
หลังจากนั้นทำยังไงอ่ะ
หลังจากนั้นก็คือไปนอนรวมกันในห้องสิบคน <laughs> คอนโดนึง
อีกห้องหนึ่ง
ของเราผู้ชาย
ก็คือไม่มีใครอยู่ห้องนี้แล้ว
ไม่มีใครอยู่ห้องนี้เลยไม่มีใครกล้าเลยถ้าจะอาบน้ำก็คือมาพร้อมกันหมดเลยแบบเป็นเดือนๆอ่ะกว่าจะแบบกล้ากลับมาแบบไปทำบุญไปทำนู่นทำนี่ซึ่งแบบหนักมากเป็นเรื่องเดียวที่แบบเจอพร้อมกันล่าสุดบอกเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องผีเรื่องนี้นะ
ซึ่งเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงต้องการอะไร
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่รู้เลย
แล้วความเป็นหมอของหมอวิวนั้นเชื่อไหมว่าผีมันมีจริง
พี่เชื่อนะเพราะว่าเราอยู่ในเหตุการณ์ไงแล้วเราแบบมันไม่ใช่สิ่งที่เราหลอนไปเองด้วยไงคือแบบไม่ได้แบบเฮ้ยได้ยินเสียงหรือเฮ้ยแบบเหมือนเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนชักโครกกดอะเออระบบมันอาจจะเสียก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า อ่าหาทางออกหาทางออก
เออหาทางออกให้เหตุผลแต่อันนี้คือแบบประตูคือแตกนี้เลยอะแตกแบบครึ่งหนึ่งเลยอะแบบผ่ากลางเนี่ยแบบเป็นทะแยงมุมเนี่ย
อืม เชี่ยประตูไม้ด้วย
ประตูไม้แล้วคือลูกบิดคือแบบล็อกเงี้ยไม่ได้ละ
โอเค
คือถ้าสมัยนั้นมีมี iPhone นะเราก็จะแบบ
ถ่ายได้
ถ่ายแบบทุกอย่างได้แต่สมัยนั้นมันยังไม่มีอ่ะ
อ๋อก็เลยไม่สามารถถ่ายรูปไว้ได
ใช่เป็นแบบยังเป็นรุ่นแบบโนเกียซัมซุงพับๆแบบยังไม่มีอะไรเลยตอนนั้นมันก็เลยไม่มีรูปไม่มีวิดีโอใช่
้ โนเกีย พี่มิวเล่าเรื่องนี้ให้หน่อยดิที่เขาบอกว่าจะมีวันกรีดอะคืออะไรอะ
วันกรีดเหรอ ไม่รู้ตอนนี้ยังมีไหมนะแต่สมัยนั้นน่ะคือหมายถึงว่ามันจะเป็นวันที่แบบใกล้ๆสอบอะใกล้ๆสอบแล้วแบบเหมือนคนแบบเครียดอะ
อ่านหนังสือเยอะ
อ่านหนังสือเยอะอะแล้วมันจะมีคนแบบว่าออกมายืนตรงระเบียงแล้วก็กรี๊ดเป็นเสียงกรี๊ดคนอะ
เออ
อย่างเงี้ยแล้วพอมีคนกรี๊ดตึกหนึ่งกรี๊ดตึกหนึ่งกรี๊ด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 อย่างเงี้ย
ก็คือเป็นวันกรีด
เออเป็นวัน
แต่ไม่ได้เจอผีไม่ได้อะไรเครียด
ไม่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 เครียด
อ่า
จะจะสอบอะไรเงี้ย
อ่าพี่วิวเคยไหม
ไม่เคยเพราะไม่เคยอ่านหนังสือ
ไม่เคยกรีด <laughs> ตบไปอันนี้อีกแล้ว เออเป็นยังไงคะให้คนทางบ้าน
คอมเมนต์หน่อย
ว่าเคยเจอเรื่องราวแบบนี้ไหม
พี่อะเคยเจอแค่อันเนี้ยแล้วคือมั่นใจว่าของจริงแน่เพราะทั้งสามคนน่ะมันเห็นเหมือนกันไง
ก็คือพร้อมกัน แรงว่ะ
แล้วมันมีสิ่งที่มันพังทลายไปแล้วด้วยไง
ให้เลทค่ะหนึ่งถึงสิบเรื่องของหมอวิวเป็นยังไงพบกันใหม่
<laughs>
อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
บายบาย
สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของช่อง Betty Story ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งตอนนี้ทาง YouTube ก็มีปุ่ม Thanks ข้างล่างนี้สำหรับคนที่ต้องการจะ support ช่อง Betty Story ก็สามารถกดได้เลยนะคะ บ๊ายบาย